บุหรี่นะ ที่เราสูบๆกันเนี่ยนะควันบุหรี่ที่เกิดขึ้นนะเราพบว่ามันมีสารเคมีมากมาย จากการศึกษาพบว่า มีสารเคมีเนี่ยไม่ประมาณ เจ็ดพัน ชนิดนะ ใน เจ็ดพัน ชนิดเนี่ย มีสารที่เป็นพิษนะต่อร่างกายเนี่ยไม่น้อยกว่า สองร้อยห้าสิบ ชนิด แล้วก็จะเป็นสารก่อมะเร็งหรือชักนำทำให้เกิดมะเร็งแก่ร่างกายต่างๆเนี่ย นะ ไม่น้อยกว่า เจ็ดสิบ ชนิดนะเพราะฉะนั้นในควันบุหรี่มันมีสารอันตรายมากมายนะ สารตัวหนึ่งที่ อยากที่เรารู้จักดีก็คือสาร นิโคตินนะ บุหรี่ ในควันบุหรี่สารนิโคตินเมื่อเข้าสู่ร่างกายแล้วเนี่ย มันก็จะพบว่าสามารถซึมเข้าสู่กระแสเลือดได้นะ เมื่อ เข้าสู่กระแสเลือดแล้วเนี่ยมันก็จะไปมีผลต่อต่อมหมวกไต ทำให้ เกิดการหลั่งฮอร์โมนนะที่เราเรียกว่าฮอร์โมนอะดรีนาลินนะหรือฮอร์โมนฉุกเฉิน ฮอร์โมนตัวนี้เป็นที่เรารู้จักดีก็เวลาตกใจ นะเราก็สามารถที่จะแบกตุ่มแบกตู้ทีวีแบกตู้เย็นอะไรต่างๆนะก็สามารถยกของหนักๆได้โดยที่เราไม่รู้ตัวนะก็เนื่องจาก นะ น้ำตาลกลูโคสนะที่ตับหลั่งออกมาเนี่ยมันก็จะทำให้เรามีเรี่ยวแรงนะชั่วขณะ นะแต่พวก เมื่อ ร่างกายหลั่ง พวกนี้ออกมาแล้วเนี่ยก็จะทำให้หัวใจเนี่ยเต้นเร็วนะความดันโลหิตสูงนะ เราก็จะมีเรี่ยวแรงอยู่ชั่วขณะนะแล้วก็หมดไปนะจากนั้นเราก็อาจจะเพลียเหมือนเดิมนะ สารนิโคตินเนี่ยเรา พบแล้วว่าเป็นสารเสพติดนะที่เราติดบุหรี่ก็เพราะเราติดนิโคตินนะ นิโคตินเมื่อเข้าสู่กระแสเลือดนะก็จะไปทั่วร่างกาย ส่วนหนึ่งก็จะไปที่สมองนะ สารนิโคตินที่สมองก็จะทำให้เรารู้สึกสดชื่นแจ่มใส นะอันนี้คนที่สูบบุหรี่ นะเหตุผลหนึ่งก็คือ นะ ทำให้คลายเครียดหรือ หรือเอ่อ รู้สึกสดชื่นแจ่มใสอะไรต่างๆแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็ สิ่งที่เกิดขึ้นก็เป็นผลเสียแก่ร่างกายคือบางประเทศเนี่ยคือมีการแข่งขันการสูบบุหรี่นะก็ไม่ไม่ขอเอ่ยชื่อประเทศนะ ผลการแข่งขันเนี่ยก็ แข่งขันในช่วงระยะเวลานะจำกัดนะพบว่า คนที่ชนะเลิศการสูบบุหรี่นะ ในที่สุดก็จะเสียชีวิตนะเนื่องจากหัวใจวายนะ อันนี้ก็เป็นผลจากที่สารนิโคตินนั้นก็จะไปกระตุ้นนะ หัวใจทำให้หัวใจเต้นเร็วเพราะว่าหลอดเลือดนั้นนะเริ่มตีบ ความดันโลหิตสูงนะเมื่อสารได้รับสารนิโคตินมากๆเนี่ยการทำงานของหัวใจก็จะหัวใจหนักนะทำงานหัวใจก็จะทำงานหนักนะก็เกิดหัวใจวายแล้วก็ตายในที่สุดเนี่ยนี่ก็เป็นผลของสารนิโคติน สารอีกตัวหนึ่งที่ เรารู้จักดีก็คือ ทานะหรือที่เรียกว่าน้ำมันดินแล้วก็จะเป็นคราบยาง นะสีน้ำตาลเข้มๆอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นคราบทาที่เกาะที่ถุงลมเนี่ยเพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกแล้วว่าคือมันก็เป็น ตัวขวางกั้นนะการแลกเปลี่ยนออกซิเจนนะเพราะฉะนั้นคนพวกนี้ก็ต้องหายใจทีๆหายใจแรงๆนะครับ แล้วก็ข้อสำคัญก็คือถุงลมเนี่ยทำงานหนักบางครั้งเนี่ยถุงลมอาจจะ เริ่มโป่งแล้วเริ่มโป่งนะ บางครั้งก็อาจจะแตกนะเมื่อแตกเนี่ยนะในปอดแต่ละข้างก็จะมีถุงลมนะ ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบล้านถุงนะต่อปอดข้างหนึ่งเพราะฉะนั้นเมื่อถุงแตก นะ มันก็จะทำให้เกิดถุงลมโป่งพองนะ นะลูกนี้แตกลูกนี้แตกนะแล้วก็มันก็จะเป็นถุงใหญ่ๆนะเราก็เกิดเรียกว่าถุงลมโป่งพองนะ สารทาก็ยังเป็นสารก่อมะเร็งนะทำให้เกิดมะเร็ง นะปอดมะเร็งถุงลมอะไรต่างๆเนี่ยเราจะศึกษา สมบัติของควันบุหรี่เนี่ยอย่างง่ายๆเนี่ยก็คือเราใช้ขวดก้นกลม บรรจุน้ำนะที่จริงใช้ขวดก้นกลมหรือใช้ ขวดอะไรก็ได้เท่าที่เราพอจะหาได้นะครับ จากนั้นเราก็มีจุก นะ มี มีที่เสียบบุหรี่ ที่เสียบบุหรี่แล้วก็ สำหรับเสียบสายยางนะเพื่อให้น้ำออกไป จากนั้นเราก็ ใส่ ปิด ที่ที่ปากขวด แล้วก็คว่ำคว่ำลงนะ ในจังหวะที่เราคว่ำเนี่ยน้ำก็จะไหลไหลออก ไหลออก ควันบุหรี่ เนี่ยก็จะเมื่อไหลออก มันก็จะดูดอากาศเข้าไปนะทำให้บุหรี่เกิดการเผาไหม้ควันบุหรี่ก็จะไปเข้าแทนที่น้ำส่วนที่ไหลออกไปนะเราก็จะเห็น นะการเปลี่ยนแปลงของควันบุหรี่ที่เกิดขึ้นภายใน ภายในขวดนะได้อย่างชัดเจนนะ สิ่งที่เกิดขึ้นนะภายหลังการเผาไหม้เนี่ยเราจะเห็นได้ชัดก็คือ เราก็จะเห็นคราบน้ำมันทานะที่เป็นสี น้ำตาลเข้มนะ สำหรับ ขวดใบนี้ได้ ผ่านการทดลองมาหลายครั้งหลายหนแล้วนะ ทีนี้เรามาเรานึกดูว่า เมื่อเราสูบบุหรี่นะหลายๆครั้งนะไม่ใช่แค่มวนเดียวนะสูบ เป็นเป็นวันเป็นเดือนเป็นปีหลายๆปีนะ เพราะฉะนั้นคราบทานมันก็จะค่อยๆสะสมมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะ แล้วไปอยู่ที่ไหนเมื่อเลย นะ ควันบุหรี่อยู่ในร่างกายมันก็ไปสะสมตามช่องปากนะ หลอดลมหลอดคอปอดจนกระทั่งถุงลมปอด เพราะฉะนั้น ภายในร่างกายนี้ก็จะสะสมคราบน้ำมันทานะก็ทำให้ ตั้งแต่ช่องปากหลอดหลอดคอนะก็จะมี น้ำมันทาเกาะอยู่ก็เราก็ต้อง เกิดการระคายเคืองเราก็ต้อง ขับเสมหะออกมานะก็เกิดอาการไอ หรือปอดอยู่ที่ปอดปอดก็จะดำมีคราบน้ำมันเกาะ ข้อสำคัญก็คือที่ถุงลมนะคราบน้ำมันไปเกาะที่ถุงลม นะ เมื่อไปคราบน้ำมันไปเกาะที่ถุงลม การแลกเปลี่ยนก๊าซออกซิเจนกับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นั่นก็จะนะซึมผ่านออกไปได้ยากนะเพราะมันมีเหมือนกับเป็นฟิล์ม คอยปิดกั้นนะไม่ให้การแลกเปลี่ยน นะของก๊าซทั้งสองนะเป็นไปได้ยากขึ้นนะ นะในเลือดเสียก็ไม่สามารถที่จะปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ให้แก่ถุงลมปอด หรือ ไม่สามารถที่จะรับ ก๊าซออกซิเจนนะจากถุงลมไปก็กลายเป็นเส้นเลือดแดงไป ไปเลี้ยงเซลล์ทั่วร่างกายนะก็ไม่สามารถทำได้เนี่ยคือ จะเห็นว่า น้ำมันทานั้นมีผลกระทบกับร่างกายนะ เพราะในในควันบุหรี่นะ ก็จะ มีนอกจากมีนิโคตินนะ ซึมเข้าสู่กระแสเลือดนะก็มีผลต่อ ต่อหมวกไตนะ เกิดการ กระตุ้นของ การเต้นของหัวใจของความดันโลหิตแล้วเนี่ยนะน้ำมันทานี่ก็ ก็จะมีผลต่อนะถุงลมปอดนะ